ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็อยากได้อัปเกรดช่วงล่างรถที่ดีๆ ในราคาที่คุ้มค่าแล้วก็ ไม่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องของคุณภาพที่ ไม่ได้ดั่งใจนะครับผมสำหรับชาว Tenere เจ็ดร้อย นะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยกับรถของผมเองนะครับ กับการติดตั้ง Yss นะครับผม Suspension ตัวท็อปสุดที่มาพร้อมทั้ง Preload ไฮดรอลิกนะครับผมตัว Compression Low High แล้วก็ Rebound
เอาละครับตอนนี้ผมก็นำรถเจ้า Tenere เจ็ดร้อย ที่เพิ่งจะ ออกจากโชว์รูมมาหมาดๆเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่ง run-in ไปได้ ร้อยโลเท่านั้นนะ ไปรับรถมาเมื่อวานแล้วก็วิ่งเล่นในเมืองมาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนนี้มาอยู่ที่นี่เลยบริษัท Yss Suspension นะครับผมเพื่อที่จะทำการ เปลี่ยน โช้คอัพใหม่ เออ ทีนี้ โช้คอัพเดิมไม่ดีหรอของ Tenere เจ็ดร้อย ขอบอกว่าโช้คอัพเดิมมันก็สมรรถนะสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ผมลองดูโช้คเดิมนะครับ ที่สามารถปรับได้ทั้ง อ่าไฮดรอลิก preload นะจะเป็นตัวนี้นะครับ มี compression นะครับด้านบนแล้วก็มีตัวปรับ rebound ที่ด้านล่างนะครับผมทีนี้ อยากลองของอ่าผมจะเป็นคนลองให้ก่อนเพื่อที่ว่าพี่ๆที่ใช้ Tenere เจ็ดร้อย เนี่ยเฮ้ยถ้าสมมติว่าอยากได้ตัวเลือกอัปเกรด performance ที่เพิ่มมากขึ้นนะในราคาที่บอกเลยว่าตัวนี้สบายกระเป๋าอยู่ที่ราคา สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมแล้วก็มีหน้าตาที่สวยขึ้นแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันส่วนวันนี้นำมาให้ Yss เขาติดตั้งให้เราเข้าไปถ่ายทำในด้านในไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นในเรื่องของมาตรการโควิดด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าระหว่างโช้คตัวเก่ากับโช้คตัวใหม่จะสวยงามมากน้อยมากกว่ากันแค่ไหนรอดูครับ ว้าวนี่นะครับผม ตัวกระบอกโช้คนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมอย่างสวยเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ rebound นะปรับได้เท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผมเรามาดูนี่ขึ้นมาฟ้าบ นี่แน่นอนครับผมของเดิมมันเป็น ไฮดรอลิก preload นะครับผมถ้า Yss ทำจะต่ำกว่านั้นก็ไม่ได้นี่มีตัวไฮดรอลิก preload แยกออกมาให้ซึ่งมันจะทำให้เราปรับ ความแข็งอ่อนของสปริงได้ง่ายขึ้นนะครับ จากที่แบบไม่ต้องจอดรถแล้วก็ล้วงลงไปนะครับ ส่วนติดตั้งตรงไหนเดี๋ยวรอดูกันสำคัญที่สุดเลย ตัวนี้เป็นตัว G Racing นะครับผม G Racing ก็คือจะสามารถปรับ Compression ได้ สอง ระดับก็คือ High กับ Low นะครับผม High กับ Low พูดง่ายๆก็คือช่วงยุบสุดกับยืดสุดนะครับผมของ Compression สามารถปรับได้ละเอียดขนาดนี้เลย หน้าตาสวยงามมาก โอ้ย เอาละเดี๋ยวรอดูว่าไปอยู่ในรถแล้วมันจะสวยงามแค่ไหนครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ ในบริเวณของเวลาเราเอารถมาทำใช่ไหม อยู่ด้านหน้าเลย service อยู่ด้านนี้เลย ถ้าสมมติว่าเป็น service เบาๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขาทำรถของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพัก นะของลูกค้านะครับผมเข้ามาตรงนี้ก็จะมีนี่เลย นี่มีคอมพิวเตอร์สำหรับให้ดูสินค้าตัวอื่นๆนะครับ ใครอยากดูตัวไหนก็ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ กันสะบัดชุดอัปเกรดอ่า แคตตาล็อกในแต่ละรุ่นต่างๆ รวมถึงมีคลิปวิดีโอด้วยใครอยากดูอ่า performance ที่เขา test ไปแล้วอะไรต่างๆนะครับ มีให้ดูหมดตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ โซฟานั่งสบายมากนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ย accessory อย่างอื่น พวกเสื้อผ้าสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับผม มี รูปนี่สำหรับผู้ที่ ใช้งานไปแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นคนดังกันทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ที่ออกงานต่างๆนะครับผมที่เป็นลูกค้าของ Yss ซึ่ง วันนี้เราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี โต๊ะกาแฟ บริการเรียบร้อยด้วยนะครับผม ในนี้เป็นห้องแอร์อย่างดีเย็นสบายมากนะครับ นั่งดูรถตรงนี้ได้เลย ความสวยงามของมันนะ ซึ่งรถผมเป็นสีขาวแดงอยู่แล้วด้วยนะครับผม อ๋อ นี่นะครับผมกระบอกดำนะครับ Yss G Racing นะครับผมมาพร้อมตัวปรับ Compression High และ Low นะ Tenere เนี่ยข้อดีก็คือมันจะโล่งๆอยู่แล้วนะครับผม ดูด้านล่าง อืม ตัวปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวปรับจะอยู่ตรงนี้ rebound แล้วก็ ตัว ไฮดรอลิก preload นะครับผมจากที่เคยหมุนๆตรงนี้นะครับ ก็จะมาอยู่นี่ มาอยู่ที่ตรงนี้แทนนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็น service นะครับในเรื่องของการ set
ครับ
set ช่วงยุบนะ
ใช่เก็บค่าแสกครับ
เป็นการ เก็บค่า sag นะครับผมซึ่ง จุดเด่นอย่างหนึ่งนะหลังจากที่ผมได้ลองโช้คหลายๆแบรนด์หลายๆที่หลายๆสำนัก Yss เนี่ย มาตรฐานสูงมากโดยเฉพาะเรื่องของการให้การบริการนะครับตั้งแต่เริ่มการติดตั้งไปจนถึงบริการหลังการขายอะไรต่างๆคือถ้ามีปัญหา Yss เร็วมากจะแก้ปัญหาให้เราเร็วมากแล้วก็มาตรฐานเนี่ยอย่างเงี้ยรถทุกคันที่เข้ามาเซตกับ Yss เนี่ยจะได้รับการปรับตั้งค่า sag นะครับเพื่อให้เข้ากับน้ำหนักของตัวคนขี่ นะบางที่เนี่ยคือไปใส่โช้คซื้อโช้คมาใส่โช้คใส่แล้วก็ไงอ่ะ ก็ก็จบก็เสร็จซึ่งค่าของสปริงค่าของ preload ค่าของอะไรต่างๆมันมาเป็นค่าตรงกลางมันยังไม่ใช่ค่าของตัวคุณเองแต่ที่เนี่ยเขาใส่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใส่โช้ค Yss ออกไปในส่วนใหญ่จะได้ feeling ที่แบบ โอ้ประทับใจทันทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะได้ความรู้สึกแบบแบบนั้นกลับไปหรือเปล่า แต่ดูแลดีมากดูแลดีมากครับ นี่ ตัวนี้เขาจะเป็นน็อตตัวใหม่เลยนะคือจะใช้ของ ของเขาเลยของ Yss เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นน็อตที่จะเป็นการคลายด้วยนะครับมียางตรงด้านใน ตัวงานนี่ โหชิด แนบชิดสนิทมาก แนบชิดสนิทมากนะครับผมสวยมาก เดี๋ยวเราไปลองดูช่วงยุบ แล้วก็ feeling การขับขี่กัน เดี๋ยวดูว่า ใส่ปุ๊บ test ปั๊บไปไหนกันเดี๋ยวดู ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการทดสอบโช้ค Yss Suspension นะครับตัว G-Racing ตัวนี้สำหรับรถ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย นะครับผมทดสอบมาแล้วถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลนะครับหักลบตอนที่เราไปติดตั้งโช้คตอนแรกใช่ไหมหนึ่งร้อย กิโลก็เหลือตอนนี้ test ไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลสำหรับการใช้งานจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทางดินลุยทางฝุ่นไปเรียนกับทาง Yamaha นะครับผม Adventure Skill แล้วก็ไปเที่ยวดอยสอยมาลัยนะครับลงสันป่าป่วยแล้วก็วิ่งทางดำนะครับผมบอกเลยว่า feeling มันประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกจาก
ศูนย์ของ Yss เลยนะครับผม feeling เปลี่ยนจากโช้คเดิมมากๆนะครับผมโดยที่เจ้าแกนโช้คตัวนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับเป็น สิบหก มิลนะครับผมเสร็จแล้วก็ตัวของ compression เนี่ยที่จากเดิมสามารถปรับได้แค่ compression เฉยๆตัวนี้สามารถปรับเป็น compression high แล้วก็ compression low นะครับผมโดยที่แบ่งสำหรับแบบว่าสำหรับสายโดดนะครับผมสำหรับการลูดเนินระนาดอะไรประเภทนี้นะครับผมสามารถปรับได้ละเอียดมากแล้วก็ตัวของ rebound เองเนี่ยตัวนี้มีความหนืดมากขึ้นกว่าตัวโช้คเดิมนะครับผมถ้าใครเคยขี่เนี่ยจะรู้ว่า Tenere เนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันจะมีอาการท้ายย้วยเหมือนกันนะครับผมแต่หลังจากที่ใส่โช้คอัพตัวนี้แล้วเนี่ยอาการเหล่านั้นหายเกลี้ยงเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย character รถ adventure แบบนี้เราสามารถขับขี่แบบพริ้วบนถนนได้เหมือนกับขี่รถ Naked Bike เลยทีเดียวแล้วก็สามารถเข้าโค้งได้สนุกส่วนของทางฝุ่นนะครับอันนี้หายห่วงเลยในเมื่อทางดำมันสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับพอถึงเวลาที่เราจะลงดินใช่ไหมเราก็เพียงแค่ทำการปรับ compression นะครับผมลดมันลงมานะครับผมแล้วก็ลดตัวจำนวนของ rebound ลงมาด้วยนะครับโดยที่เดิมๆเนี่ยเขามีมาให้ถึง สามสิบ ระดับนะครับเราสามารถเลือกเล่นได้ตามน้ำหนักของตัวเองเลยไม่ว่าจะเป็นทางหินแข็งๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางศาสตร์ยาวๆหรือว่าดันเนินซึ่งผมไปขึ้นสอยมาลัยแล้วก็ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระดินแข็งแล้วก็หินนะครับผมถือว่าโช้คตัวนี้ทำได้ดีกว่าเดิมแล้วก็สำคัญที่สุดคือ feeling ของมันอะ feeling ของมันผมไม่รู้จะบอกยังไงอะถ้าคนที่เคยขี่ Tenere เจ็ดร้อยจะรู้ว่ามันดีอยู่แล้วนะช่วงล่างเดิมมันดีอยู่แล้วแต่โช้คตัวนี้มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับไม่ได้ขี่รถอยู่อ่ะมันสบายเหมือนกับแบบว่าคุณกำลังนั่งเครื่องบินอยู่แบบล่องลอยสบายๆเลยถือว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับโช้คตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของ preload เนี่ยแรกเริ่มเนี่ยเขาทำการปรับตั้งค่า sag มาให้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่สำหรับใครที่มีสัมภาระหนักขึ้นหรือว่ามีคนซ้อนมากขึ้นนะครับก็สามารถปรับไฮดรอลิก preload ที่แยกที่ตัวกระบอกด้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นโช้คอัพที่ค่อนข้างจะสะดวกนะแล้วก็ตัวของ body เองนะครับผมตัวเสื้อเป็นงานอลูมิเนียม CNC นะครับผมทำการยิงเลเซอร์โลโก้ Yss นะครับผมถือว่าสวยอ่ะตัวตัวของมันเนี่ยถือว่าสวยมากเลยจุดยึดต่างๆเนี่ยได้มาตรฐานมากเพราะว่าไม่มีช่องว่างหรือว่าอาการแกว่งของตัวโช้คเลยนะครับผมรวมไปถึงตัวของความแข็งแรงของตัวโช้คซึ่งเราทดสอบมาแล้วถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับกับการใช้งานจริงทั้งทางดำทั้งทางฝุ่นทั้งทางลุยมันยังคงประสิทธิภาพได้ดีแล้วก็ไม่มีอาการรั่วซึมผมถือว่าเฮ้ยปัจจุบันมาตรฐานของ Yss เนี่ยสูงมากสำหรับสายโดดนะครับผมใครที่ชอบเอา Tenere เจ็ดร้อยเนี่ยไปจัมเนินซึ่งบอกเลยว่า character ของตัวรถเนี่ยมันสามารถทำได้สบายอยู่แล้วยิ่งถ้าได้โช้ค Yss ตัวนี้เข้าไปนะครับบอกเลยว่าจังหวะที่ลอยขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่จังหวะที่ลงเนี่ยคุณจะตกใจว่าเฮ้ย รถมันลงมาแล้วเหรอ จากเดิมที่มันเคยยุบแล้วมันก็คืนตัวเร็วนะครับผมพอ rebound มันดีขึ้นเนี่ย มันทำให้เราผ่านอุปสรรคตรงนั้นเนี่ย แล้วเราไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันผ่านมาแล้วอ่ะ ใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของ Yss นะครับ Suspension นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ตามที่อยู่ตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาเรื่องของสเปครถต่างๆนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นที่เขาจะมีในแต่ละรอบเดือนนะครับผมเข้าไปติดตามได้เลย รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังสำหรับการอัปเกรดช่วงล่างให้ดีเยี่ยมยิ่งกว่าเดิม Yss Suspension ครับ